พกยาสูบมานำบ่ เจ้า
มาแล้ว
ตรงบนนี่นะ โอ้ย หัวหน้าเก็บละเอียดแน่นี่ อันนี้ก็ผักกูดต้นนี้นะ หลายที่ต้นพุ้นอะ ตั้งแต่เพิ่งชูยอดขึ้นมาเนาะ
ชูไปก่อน ชูไป งามอยู่
เก็บให้ละเอียดนะ เออ เก็บให้ละเอียดนะ เดี๋ยวเก็บตามลง ข้านม้วนไปจากว่ะ
บ่ได้แกะเด้ แกะเอาเด้อ
โอ้ย มือบ่ว่าง เจ้าก็เห็นอยู่ เนี่ย แกะจังได๋ ปากคาบบ่ โอ้ เดี๋ยวแกะให้นี่ โพดโพเลยเถอะ
ให้ตัวไอ้นั่นบ่
ว่าต้องขนาดนั้นก็ได้ น้องนี สวัสดีครับ น้องนี วันนี้ไม่ทำงานเหรอ สวัสดียามเช้า น้องนี วันนี้วันอะไร ทำไมมาแต่เช้าเลย วันหยุดไหมวันนี้ ใช่ไหม พอดีพวกพี่แวะเก็บผักกัน ผักกูด ผักกูด บรรยากาศดีนะที่เนี่ย แวะเก็บผักกูดกัน สวัสดีครับพี่โบ เก็บผักกูดพี่ เช้าๆ เอาไปผัดน้ำมัน ทำงานเสร็จแล้ว ลาดตระเวนอะไรตั้งแต่โน่นเนาะ จนเท่าไหร่ ตี 3 ตี 4 ผ่านมาทางนี้ แล้วก็เลยแวะเก็บผักกัน อย่าให้มันเสียเปล่า เสียดายผัก เก็บไปเรื่อยๆ พี่ หยุดวัน อ๋อ หยุดวันอาทิตย์ นอนอยู่เปล กลับจากทำบุญตักบาตร โอ้ อนุโมทนาบุญด้วย พี่โบ คิดถึงผมบ้างไหมครับ ทำบุญ โอ้ ลูกอะไรเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย ลูกมะเดื่อ มะเดื่อป่า ผักกูดเยอะมากที่เนี่ย นี่ตรงนี้แห้งแล้งกว่าเพื่อนแล้วนะ ยังเยอะขนาดนี้ เนี่ย ดูยอดผักกูดทั้งนั้นเลย มันดูเหมือนไม่อุดมสมบูรณ์หรอก แต่มันก็เยอะ เนี่ย ยอดผักกูดอ่อนๆ เนี่ย คิดถึง โอ้ สาธุ อนุโมทนาบุญ อนุโมทนานะครับ ขอบคุณมากเลย ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปทำบุญเลย ทำงานอย่างเดียวเลย บรรยากาศเช้าๆ เห็นไหมพี่ สวยนะ ภาคใต้มันอุดมสมบูรณ์นะเนี่ย แต่ไม่ต้องห่วงนะ นี่ปลอดภัย พวกผมลาดตระเวนอะไรหมดแล้ว ปลอดภัย น้องๆ มันก็นั่งอยู่เนี่ย แถวๆ นี้แหละ แวะมาเก็บผักกัน ไม่มีปัญหาอะไรที่น่าห่วง ถ้าไม่มั่นใจจริงก็คงไม่ไลฟ์สดหรอก อันนี้มั่นใจแน่นอน ก็เลยไลฟ์สดดูให้ดูเล็กๆ น้อยๆ ให้ดูเก็บผัก ลูกมะเดื่อ หนูเห็นเขากิน เฮ้ย มะเดื่อมีหลายสายพันธุ์น้องนี่ กินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอก ไปกินสุ่มสี่สุ่มห้าได้หามกันแหละ มันไม่มีรอยพวกกระรอก พวกสัตว์กินเลยไง มะเดื่อมันต้นมันสวย ลูกมันสวย งามกริบเลย เปลือกนี่เงาวับเลย ไม่มีรอยสัตว์แทะเลย กินไม่ได้ อันตราย ถ้ามันกินได้มันต้องมีมด มดขึ้นตามลูกตามอะไรมัน ตามโคนมัน กัดเจาะนิดๆ หน่อยๆ ระยองเช้านี้หนาว ผมก็ได้ยินข่าวว่าทางกรุงเทพฯ ทางแถวโน้นมันหนาวเยอะนะ แถวนี้ไม่หนาว แถวนี้เย็น เย็นเข้ากระดูกเลย อากาศไม่หนาว ไม่เหมือนแถวบ้านเรา โอ้ พี่ผักกูดเยอะมากเลย ไม่มีเวลาเก็บ มีแต่เวลาไลฟ์ ให้เพื่อนเก็บ ให้เราไลฟ์ เราใช้ปากทำงาน ให้เพื่อนใช้แรงทำงาน อะไรน้องนี่พิมพ์อะไรนะ เอ้า มาหลายวันก็ช่วยกันหาสิคะ <laughs> ไม่ได้ ถ้าพี่หาก็จะมีคนไลฟ์สดให้ดูเหรอ เนี่ยพี่วัน นี่ดอกงามๆ อ่ะ นี่
โอ้ย บ่เอา มันเตี้ยโพด
มันเตี้ยไม่เกี่ยวแล้ว อะไรเราจะกินเฉพาะยอดสูงๆ สวยๆ ยอดเตี้ยๆ ไม่กิน
อวบแล้วชอบแล้วอวบอ่ะ
เออ ชอบอวบๆ เห็นไหม ลูกพี่ผมนี่เขาคัดสรรด้วยนะ ผักก็ยังคัดเลยอ่ะ เขาชอบอวบๆ ลูกพี่ผมอ่ะ
ก็เลยนุ่มๆ เลย
ไป เดินไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ ทักทายครับผม คุณตัวพี อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนเดิม ผ่านไปหลายปี ข้ามปีก็ยังอ่านอังกฤษไม่ออกเหมือนเดิม ก็ยัง <laughs> เรียกคำนำหน้าเหมือนเดิม ไม่มีการพัฒนา เห็นบรรยากาศนะเช้าๆน้องๆเขาก็อยู่บริเวณแถวเนี้ยรอบๆนี่แหละ ไอ้ผมอยู่ตรงกลางเก็บผัก ไลฟ์สดไปด้วยเลย มันมีต้นบอนเขาตัดอยู่ชาวบ้านเขามาตัดหญ้าแล้วเขามีต้นบอนมันกินได้ไหมเนี่ยทำไมเขาตัดออกมาแบบเนี้ย บอนอะไรอ่ะเนี่ย บอนหรือว่าคงไม่มีใครมาปูนั่งมั้งคันตูดหน้าดู อ๋อเขาตัดทิ้ง ต้นบอนใหญ่ อุดมสมบูรณ์จัง หนาวมากครับ ที่สระบุรีอ๋อสวัสดีครับมาจากสระบุรีเนาะ โอ้หนาวผมอยากไปโต้ลมหนาวแถวบ้านจัง นครพนมคงจะหนาวน่าดูเนาะ ก็มันจะสั่นหน่อยนะพอเดิน ทนดูหน่อย สวัสดีค่ะคุณปูคุณปูไหนไหนคุณปูพี่โอคุณปูมาเหรอ อ๋อคุณปูตายแล้วมองข้ามไปได้ไงวะเนี่ยคุณปู สวัสดีครับคุณปูแหม ทุกคนมองเห็นแต่ผมมองข้ามไปได้ยังไงคนสำคัญ นุ่มมะนาว จริงๆกับผักแถวเนี้ยรู้จักกับเจ้าของสวนเขาบอกให้กินเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นรูปเป็นอะไรเขาบอกให้ทหารกินเลยว่าพวกผมมาบ่อยแล้วก็เจอกับชาวบ้านนั่งคุยกันบ่อย แต่ก็ไม่ได้เก็บไปอะไรของเขาหรอกจะเก็บอะไรก็ต้องคุยกับเขาบอกเขาก่อนไม่ได้ไปเก็บสุ่มสี่สุ่มห้าหรอก ที่เห็นคลิปลงไปคลิปเก็บผักเก็บนั่นเก็บนี่จริงๆคุยกับเจ้าของเขาแล้ว คุยเสร็จก็เก็บผักก็ถ่ายคลิป เล็กๆน้อยๆเนี่ย นะครับ แบบเนี้ยชาวบ้านก็บอกให้ไปกินเลยหัวปีหัวโป้งหัวปีใช่ไหม มันก็ไม่ค่อยกินหรอกนอกจากทำคลิปตัดเอาไปแล้วก็ หัวสองหัว แถวนี้ผลไม้รากไม้ผักเยอะชาวบ้านเขาไม่ได้หวงอะไร เขาให้กินได้เลย พวกกระลงกระรอกมากินก็เยอะ กำลังจะเดินทาง ไปเก็บผักหนามกัน กล้องมันส่าย เหลือพี่วาวาใช่ไหมพี่วาวานอนตื่นสายแน่เลย สวัสดียามเช้าครับคุณแววมะยุรา นี่ภาษาไทยผมอ่านออกนะ ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก แถวนี้นะอุดมสมบูรณ์มากเลยมันเป็นต้นพวกต้นมังคุดต้นทุเรียน ชาวบ้านปลูกเอาไว้แต่เวลาหน้าน้ำมาน้ำท่วม แต่ดีหน่อยว่ามันท่วมไม่นานท่วมเร็วแล้วก็ลงเร็วมากน้ำแถวนี้ ผลหมากรากไม้มันก็เลยอยู่ได้ แต่ถ้าท่วมแช่อย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดเลย อากาศเย็นสบายดีไหมคะ ที่เนี่ย <laughs> เย็นครับตอนคืนเย็นเข้ากระดูกเลย มันไม่หนาวนะ มันไม่หนาวแถวเหมือนแถวอีสานนะ มันเย็น แล้วมันเย็นแทงเข้าในกระดูกเลย มันทะลุเปลเลยนะ นอนในเปลเนี่ยโอ้โหแบบดิ้นพล่านเลย มันเย็น ดิ้นไปพลิกตัวไปพลิกตัวมา อ๋อ แล้วก็เดินมุดไปเรื่อยเลยเนี่ย นี่ต้นมังคุด เอ้ยละมุด นะครับละมุดกำลังเป็นลูก ของชาวบ้านเขา มันจะเน่าแล้วเนี่ย เน่า ไม่ค่อยสมบูรณ์ ต้นจะตาย น้ำมันท่วม เมื่อกี้น้ำท่วมหนัก บ้านหนูก็หนาวมากบ้านหนูอยู่ไหนอ่ะปทุมธานีไม่ใช่เหรอหรืออยู่ไหน เออนครปฐมไม่ใช่เหรอน้องนี่ หนาวเหรอ ปทุมของวาวาเขา แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างยังเย็นไหมคะตอนเช้าๆนี่ยังเย็นอยู่ครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ร้อนแล้วคราวนี้ภาคใต้ก็แบบนี้แหละ <coughs> ช่วงเย็นๆฝนทำท่าจะตกช่วงสายๆอากาศร้อนอบอ้าว ช่วงกลางคืนเย็น วันหนึ่งสามฤดูอ่ะ ร้อนฝนเย็นไม่มีหนาว โอ้ หาเก็บผัก ตรงนั้นอะเยอะ มาโซนนี้ไม่ค่อยเห็นเลย <coughs> คุณ ภาษาอะไรหนอ อ่านไม่ค่อยออกสวัสดีครับ ภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกอยู่แล้วมาเจอภาษานี้อ่านไม่ออกอีกเลยเขาเนี่ย เมื่อไหร่กลับบ้านพี่ดาว ยังอีกนานอยู่ครับน้องนี่ ยังไม่ได้กลับหรอก ยังบอกไม่ได้ว่ากลับวันไหน ยังไม่ค่อยนับวันลาช่วงไหร่ถ้าเดี๋ยวนับวันลาเดี๋ยวมันจะดูเหมือนเยอะยืดยาวมากเกินไปอย่าไปนับดีกว่า ทำงานไปเรื่อยๆไม่ต้องนับมัน ถ้านับมันเดี๋ยวมันจะเกิดความเครียด เนี่ยดงผักกูดทั้งนั้นเลย ก็พอได้ผัดพอได้ลวกน้ำพริกก็แหละ ไอ้จริงๆไม่ใช่ว่า ไม่มีอะไรกินหรอกมันมีกินนั่นแหละแต่ว่าไอ้เรามันชอบสายนี้ไง ชอบเก็บผักริมทาง ชอบกินผัก มันเป็นความชอบ เอาอาหารดีๆมาแลกก็ไม่ยอมนะ ชอบสไตล์นี้ ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยเดินไปเดินมาทากเยอะมากเลย พอยังพี่วัน วะถามเจ้าอะเจ้าพอแล้ววะ อ๋อเจ็บไปถ้าพอเดี๋ยวจะลงไลฟ์แต่ถ้าเกิดยังไม่พอก็เจ็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไลฟ์สดไปเรื่อยๆ นานๆทีจะได้ไลฟ์สดไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเลย ก็จะไลฟ์มันหา จังหวะเวลาไม่ค่อยได้มันทำงาน ก็จะไลฟ์เฉพาะเวลาว่างๆแบบนี้แหละแต่ว่าก็ต้อง ปลอดภัยด้วย ถึงไลฟ์สดได้ นี่ครับดงผักกูดเลยคราวนี้ เต็มๆเลย สวยๆทั้งนั้น บรรยากาศโอ้สวยเนาะ สู้ๆเป็นห่วงทุกคนค่ะขอบคุณครับผม นี่ไม่ต้องห่วงเนาะอันนี้ปลอดภัยแล้วน้องๆเขาก็อยู่บริเวณรอบเราก็อยู่ตรงกลาง เมื่อเช้าก็ลาดตระเวนอะไรเต็มไปหมดตั้งแต่เมื่อคืนนู่น มาตั้งแต่ตี 3มาเช้าตรงนี้แหละ ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยกาแฟก็ยังไม่ได้จิบเลยโอ้จะลงแดงยังไม่ได้กินกาแฟ หิวกาแฟมากเลยตอนนี้ ผักก็อยากจะได้กาแฟก็อยากจะกิน ดูผักกูดดงผักกูดพี่เอ้ย เสียดายเนาะ ถ้าคนแถวบ้านเราอยู่นะมาเก็บเนาะแต่เขาไปขายในตลาดน่าจะแพงนะเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรนะคะครับผมไม่มีอะไร โอ้ยน้องๆอยู่กันเต็มอันนี้ลาดตระเวนตัวนี้เป็น ทางไปนาแล้วตอนนี้
ไปไหนดี ไปคุณวะไป กลับเลย
นี่เก็บตรงนี้ไปถึงนั่นก็พอเนี่ยนะพี่วันน่ะ ดอกชูชั้นอยู่เนาะเต็มเลย
โอเค
เดี๋ยวก็เก็บไปถึงตรงนั้นก็จะลงไลฟ์แล้วนะครับ มาไลฟ์ให้หายคิดถึงกันได้พูดคุยกัน ผัดน้ำมันหอยได้ไหมโอ้ยนั่นน่ะของอร่อยเลยครับผัดน้ำมันหอย ผัดน้ำมันหอยนี่อร่อยสุดแล้วผักกูดแต่ว่าทำอะไรได้หลายอย่างนะ ผัดน้ำมันหอยลวกกับจิ้มน้ำพริกกะปิเงี้ย ถ้ามีลูกเนียงด้วยสตอด้วยโอ้ดีเลยแต่ลูกเนียงผมชอบเก็บนะแต่ไม่ชอบกินน้องไม่ชอบกินเก็บให้น้องมันที่เห็นน่ะ แต่ผักกูดชอบกิน ผักเหลืองกับลูกเนียงกินกับน้ำพริกกะปิ แซ่บอีหลีเด้อ <laughs> แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีครับ ไม่อยากจะบอกเลยว่ามันแซ่บแค่ไหนเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาว่าแก่กันแต่ว่าจริงมันกินได้นะ ยอดขนาดเนี้ย แต่พวกนี้มันเลือกได้ไงมันก็เลยไม่เก็บ แต่ถ้ามันเลือกไม่ได้มันเก็บเอานะเนี่ย โอ้ตกหลุมรัก
มันสนุกรักอยู่บ่ดิ
ผักน้ำอ่ะ ฮะ ไปออกทางโน้นผักน้ำก็เยอะนะแต่ว่ามันไม่อร่อย โอเคนะครับเดี๋ยวขอบคุณมากที่ทุกคนที่เข้ามารับชมและพูดคุยกันเดี๋ยวยังไงผมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวผมต้องเดินทางต่อเพราะว่ามันยังเส้นทางยังอีกยาวไกลเลย ไปเก็บผักนิดนึงพักผ่อนน้องๆก็พักผ่อนอยู่บริเวณรอบๆเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันละ นะครับขอให้ยังไงก็ให้ทุกคนโชคดีปีใหม่แล้วก็เฮงๆรวยๆนะครับบุญรักษาพระคุ้มครอง ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ